ฮัลโหลทำไร
ฮัลโหล <laughs> สวัสดี โอ้ยมื้อนี้ก็มาเฮ็ดกินอีกแล้วเนาะ จะเฮ็ดเอ่อหมี่กล้วยพันธุ์อยู่เมืองหลวงเนาะ หรือว่าเอ่อพันเมี่ยง หรือว่าเมี่ยงข้าวเนาะ บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเอิ้นหยังเนาะ ตอนนี้กำลังจะเฮ็ด อ่า เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เคยกินอยู่หวาไผเฮ็ดกินเป็นแล้วก็มาเฮ็ดนำกันตื่มเนาะ ไผที่ว่ายังบ่เป็นก็เบิ่งเนาะ หรือว่าไผอยากกินก็เบิ่งคือกัน <laughs> เนาะ ตอนนี้เราจะมาจืนข้าวโคบก่อน พอดีว่าได้ข้าวโคบมาแต่นั่นแถวบ้าน ก็ซื้อมาสองอันห้าร้อยกีบเนาะ เป็นข้าวข้าวเหนียวแห้ง ข้าวเหนียวแห้งที่ว่าเอาไปตากแดดเนาะ อันนี้เขาเจ้าน่าจะตากสองสามแดดเลยแหละเบิ่งแม่เนาะ เป็นข้าวโคบมาจากโพนโฮง มันต่างกันจั่งใดคือเขาเจ้าจะบ่ใส่สี อ่า บางบ่อนเขาเจ้าสิใส่สีแดงเนาะ คืออันนี้แบบเป็นสีแท้ๆของมันเลย สีขี้ฝุ่นเนาะ เอ้ยบ่แม่นเนาะ สีตากแดดเนาะ มันก็จะแบบแหล่ๆคล้ำๆสิหน่อยหนึ่ง กะแซ่บได้ตัวนี้ เพราะว่าเขาเจ้าได้เอือบน้ำตาลนำ อ่า น้ำตาลหรือน้ำอ้อยบ่เนาะ มันจึงเป็นสีแบบนี้ เดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดขนมกัน เราก็ต้องจืนก่อน แล้วก็ได้เกี่ยมเครื่องอันนี้ไว้แล้ว เป็นเครื่องที่ว่าเราจะมาใส่เนาะ ก็จะมีซอยอันนั้น เขาเอิ้นหยังอันนี้
หัวสิงไค
<laughs> หัวสิงไค บักเลน บักม่วง แล้วก็อันนี้หยังเกาะ
เฟือง
เอ้ย บักเฟือง ที่จริงอยากได้บักสลิงปิ่ง แต่ว่าอยู่อั่นเรือนป้าหมดเนาะ ของทุกอย่างนี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อเนาะ เอามาแต่เรือนแม่ตู้แหน่ เอามาแต่ข้างเรือนแหน่ แล้วก็เหลืออยู่ตู้เย็นแหน่เนาะ ก็จะเก็บของที่มีอยู่มาใช้เนาะ คันปะไว้มันก็คือสิเสียคุณไป หม้อเริ่มร้อนแล้วเนาะ บ่รู้ว่าพากันเคยจืดแบบซี้แล้วหรือยัง บางคนบ่รู้ซ้ำว่าออกมามันสิเป็นแบบใด เนาะ วิธีจืดก็ต้องไฟก็บ่ต้องแรงหลาย แล้วก็เมื่อเวลาเอาลงเนาะ เราจะแกว่งๆๆมันเนาะ ท่าเบิ่งเลย ต้องแกว่งๆ เห็นบ่ ลูกหลานไทยโพนโฮงเด้นี่ กินข้าวโคบบ่เป็นละเสียแนวบ่ล่ะ นี่ พริกพริกพริก เรียบร้อย เห็นบ่ทุกคนเขาจืดมามันจะแบบขยายใหญ่แบบสิเลย คือถ้าแม่นอีแม่จืดเนาะเราสิแบบเฮ็ดโพงกว่านี้แต่ว่า ฝีมือบ่สู้แม่เนาะ เดี๋ยวเขาสิเอาจักประมาณ สี่แผ่น ระวังเด้อผู้ใดแบบย่านน้ำมันหรือว่าอายุยังน้อยอยู่สิจังหน่อยแบบ แกงผิดพลาดสิมันฟุ้งใส่มือมือโพงเลยทุกคนจ๋า อันนี้นะกินล่าแบบแซ่บเลยบ่ทาน บ่ทาห้วยน้ำตาลบ่ทาห้วยน้ำอ้อยเติมเพราะว่าเขาจะเอือบไปในโตแล้ว อ่ะเนาะเดี๋ยวขอตัวจืดก่อนจักหน่อยบัดแล้วเราเจอกันทุกคน
คน คน ก็มาเก่าคน
ตอนนี้ก็จืดเรียบร้อยแล้วเนาะว่าจะเป็นข้าวโคบแล้วก็อ่าเป็นพริกนะคะ หรือว่าบักผิด อันสุดท้ายรู้สึกว่าอยากใหม่เนาะสีแหลกๆกันหมู่เลย แล้วเดี๋ยวมาซิมมากันว่าแซ่บอีหลีบ่ นี่ อืม อร่อย แซ่บมันดิ มาเรามาเริ่ม ตำกันเลยดีกว่า ฮะ เอาทุกอย่างลงไปเลย และนอกก็ได้ซื้อเขียบหมูมานำ นี่ มาป่นใส่กัน แล้วเราก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แรงมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ อ๋อ เนาะขอบใจมิสเตอร์ต้นละเอียดกิ๊บเนาะ หลังจากนั้นเราจะมาทอดกระเทียมที่ว่าซอยไว้ตัวนี้โอเค หม้อพร้อมแล้ว ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ จากสองบวงน้อย แล้วก็ แป้งนัว
คือบ่เห็น
ผงนัวผงนัว
เห็นหลายบ่ดี
มาแล้ว จุไว้ แล้วก็เกลือเล็กน้อย เนาะป้าน้ำตาลไหม กินได้ที่ดอกน้ำตาลไหม คนเข้าไป แล้วต่อมาก็เติมปลาแดกต้มสุก แล้วเราก็คนคนคนอันนี้คือน้ำที่ว่าจะไปผสมกับอันที่เขาตำเมื่อกี้นี้เนาะ ให้น้ำตาลละลาย แป้งนัวละลาย แล้วก็ดมๆซิมๆเบิ่ง โอ้โห หอมปลาแดก เขาก็สิมาตักราดใส่อันที่ว่าเขาตำไปเมื่อกี้เนาะ แบบตำละเอียดเลยจ้ะทุกคน ง่ายๆเนาะ ตักใส่ เอาเป็นสีเอาซะโบก้าเทหมดเนาะ แล้วก็โบก้าเทหลาย ย่านว่ามันสิอันหลายเกินไปแล้วมันสิเละเป็นเหลวๆเป็นน้ำหั้นนะเนาะ เห็นบ่เข้ามันก็จะเริ่มดูดซึมน้ำ อาเทก็ได้ไป เทขึ้นมาทุกคน มันก็เริ่มดูดซึมน้ำเข้าไป เอาตามที่เรากะว่าเออส่ำนี้ก็น่าจะพอแล้ว บอกหรือว่าแนวใดก็คนๆเนาะ คนให้มันเข้ากัน
เนี่ยคือเนียนมันแท้
ให้เนื้อมันละเอียด เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ หลังจากเติมน้ำไปหลายเติบ เห็นบ่ฟูอองลองได้หลายแล้วได้ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเทเครื่องใส่น้ำเติม ก็จะเป็นเคี่ยมหมูที่ว่าเขาจงไว้เนาะ ก็จะเอามาตำหน่อยนึง พอแบบซาซาใช่ไหม เพื่อความมันๆ แล้วก็เทลงไปโอเค แล้วก็จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอย่างไรกระเทียมเจียว
ผักบัวพวกผักบัวหรอวะ
เออเออ
ผักบัวแดงเจียว
ยังเศร้าอยู่เนาะ ยังแบบเบลอๆอยู่ แล้วก็เทลงไป เยอะๆเลยซอบ แล้วก็มีถั่วดินน้ำนี่ถั่วดินนี้เอาตำแบบบางๆเบาๆเนาะ ให้มันเป็นเม็ดแบบนี้ แล้วก็โรยลงไป
บ่เห็นเมียงเลย
เอ้านี่มะเขือหาย
เครื่อง เครื่องเครื่องลายเมียงบ่เห็น
เมี่ยงหาย
เอียงคือว่าเมียงมะเขือ
หลงหลง โอ้ยปั๊มปั๊มเปื่อยๆอยู่แม่ เนาะแล้วก็บักเผ็ดที่ว่าเราจืดไว้เราสิบ่เอาลงนี่เนาะเพราะว่ามันหลายแล้วเดี๋ยวเราเสียบมาไว้ข้างๆตัวนี้นี่ อันนี้คือเครื่องที่เราเกี่ยมไว้เนาะซอยไว้เรียบร้อย โอเคไปออกไปเบิ่งข้างนอกกันว่ามันจะเป็นจังได ตอนนี้ก็พร้อมกินแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ารสชาติจะเป็นจังไดเนาะซิมแท้ซิมมาเธอสิได้กินก็ได้เนาะก็เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆแต่ว่าก็ ใช้เวลาดุนเติบเนาะสำหรับมือใหม่เนาะช่วงนี้กับช่วงโควิดเราก็มาเรียนเฮ็ดกินนำกันเนาะว่างๆผู้ใดอยากกินหยังก็คอมเมนต์มาเนาะเดี๋ยวน้องเฮ็ดให้กินเนาะเฮ็ดกินเป็นเฮ็ดกินได้แต่บ่ฮู้ว่ากินได้บ่เนาะ เนาะเราก็จะใส่ของที่ว่าเราเกี่ยมไว้เนาะบ่ว่าจะเป็นหมักเฟืองหมักเล่นหมักม่วงเนาะอ่าเพื่อรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็นี่เนาะ อันหัวสิงไข่ แล้วก็ใส่บักเผ็ดนำ โอ้ทอดเองเลยได้นี่นะ ขาดบ่ได้ก็คือโตมันเนาะนี่นี่นี่ ปึ๊บนี่ สิไป แล้วก็ตักหน้าใส่โลด นี่ล่ะ อืม อืมพันยุบเข้ายุบเข้า จะกินแล้วนะ
เป็นไงซอสเค็มละ
อืมคำเรา อืม อืม จะเปรี้ยวเนาะ ใส่ม่วงต้มแดงเพื่อ แนะนำด้วยเห็ดเค็มไว้รสเพราะว่าลืมขุด เขายังสิมีพวกอันกระกอกกระเกี่ยมบอแล้วก็ผักบออยู่เนาะ พอดีพอดี กินอีกกินอีก ถือว่าแซ่บได้ทุกคนจ๋า นี่ใส่หลายๆรสมักหลายๆ นี่ เดี๋ยวน้องเพชรได้กินด้า อ่ะ อาปากมาดินะหนึ่งสองสาม ปึ๊บ อ่าเป็นอะไรเป็นอะไร แซ่บมันบอ วิคำใหญ่อ่ะดิฮะ อืม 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 อร่อย ว่าไปได้เลยตอนนี้ อืมเฮ็ดขายได้ป่ะนี่เอาไว้เฮ็ดแซ่บกว่านี้ก่อนเนาะแล้วค่อยเฮ็ดขายลองกินแบบคำน้อยๆน้อยๆนะฮะมึงกันอืมอืมแบบเขาใส่เครื่องแน่นอีหลีทุกคนอืมอืมเนาะจังซี่นี่พอดีคำเนาะกะถือว่า กะใกล้เป็นแม่สีเฮือนคือทุกมื้อแล้วเนาะช่วงโควิดยามใดก็ได้แล้วก็ทุกคนจ๋าน้องสิไปออกกำลังกายเด้ออย่าติว่าตุ้ยอย่าติว่าหยังถึงว่าน้องสิตุ้ยหรือว่าน้องสิเป็นจั่งใดก็ขอให้ฮักน้องคือเก่าแน่เด้อเออแมงวันนี่ตีตายก่อนคนจ๋าไปก่อนเด้อตอนนี้ต้องขอตัวเอาของที่ว่าเฮ็ดกินแล้วไปยายหมู่เบิ่งก่อนว่าหมู่สิรับประทานได้หรือบ่อ่ะเนาะให้เขาเจ้าซิมเบิ่งแต่กล้องอ้าปากมากินเผ็ดได้บ่
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งแซ่บหน่อยแซ่บหลาย
ส้ม
<laughs> อ่ะเนาะก็พอได้อยู่อ่ะตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะจ้าทุกคนบ๊ายบายขอบใจเด้อที่มาเบิ่งคลิปน้องจนจบ